วันนี้มาเรียนศัพท์ในซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะทุกคนแล้วจากตัวนี้เลยนะคะครูดิวเข็นรถอยู่เราเรียกว่า shopping cart shopping cart รถเข็นนั่นเองค่ะ และนี่คือโซนของอาหารกระป๋อง แล้วก็เครื่องปรุงรสนะคะ อาหารกระป๋องเราเรียกว่า canned food canned food ส่วนเครื่องปรุงรสเนี่ยเราเรียกรวมๆกันว่า seasoning seasoning แต่เครื่องเทศเราเรียกว่า spice นะคะ spice น้ำส้มสายชูนะคะ เราเรียกว่า vinegar vinegar อันนี้ออกเสียงว่าอะไรเอ่ย ออกเสียงให้ถูกสิ Oil อย่าลืมคำว่า O ให้คุณนะคะไม่ใช่ oil นะ ส่วนป้ายราคาสินค้าเนี่ย เราเรียกภาษาอังกฤษว่า price tag แต่ครูชอบป้ายเหลืองมากเธอราคาถูก และ section นี้ค่ะ คนส่วนใหญ่เรียกว่า milk นะคะ แต่ไม่ใช่เธอ ผลิตภัณฑ์ที่มาจากนมเนี่ย เราเรียกกันรวมๆว่า dairy dairy จะเป็นนมหรือโยเกิร์ตก็ใช้คำเดียวกันนะคะ ผ่านนมมาแล้วมาสู่ section ของอาหารแช่แข็งค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่า frozen food frozen food อาหารแช่แข็งนั่นเองค่ะ มีแช่แข็งก็ต้องมีอาหารแห้งถูกไหม